สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในการลงทะเบียน Dero Finance นะครับผม คนไหนที่มี Android นะครับก็ไปที่ Google Chrome หรือคนที่ใช้ iPhone ก็ไป Safari ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเข้า Google นะครับผมก่อนนะครับ เข้าไปหน้าแรกก่อนครับ หลังจากนั้นก็หน้าตาก็ขึ้นมาแบบนี้ หน้าต่างขึ้นมาเราก็เข้าร่วมเดี๋ยวนี้เลยครับผม กดเจอปุ๊บก็ Sign up with email นะครับ Sign up with email เราก็มากรอกเมลเราใส่นะครับผม เมลเราใส่ครับ Gmail ครับหลังจากนั้นก็ใส่ password ลงไปนะครับ เราก็จะชื่อ nickname ชื่อเล่นของเรานะครับ หลังจากนั้นก็กรอกรหัสแนะนำหรือว่าลิงก์ที่เราคนที่แนะนำเรานะครับผมหลังจากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลเสร็จเราก็ลงทะเบียนก็บันทึกกลับไป Gmail ของเรา Activate เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้น แล้วก็ จะเช็คดูว่า เราลงทะเบียนได้ไหม เราก็เข้า เอา Gmail เรา ลงไปนะครับผม จะเข้าสู่ระบบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ในการลงทะเบียน โอเค โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม ในการลงทะเบียน